ไม่ใช่นี่หว่าอัดคลิปยังเนี่ย ยังไม่อัดมั้ง อัดเปล่า มันอัดปะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าอัดยัง แต่ว่าเออไม่รู้ว่าอัดยังเนี่ยเฮ้ยอัดยังทุกคน อัดยัง อ้ายอัดยัง อัดแล้วมั้งดูดูก่อน อัดยังเนี่ยขอดูก่อนนะ อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้วโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้เรามาอยู่ช่อง EVP Earth ครับโอเควันนี้เราจะมารีวิวเทสึกะเทนโช ร่างปกติครับของอ่าอิจิโกะนะผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับไอ้ด่านที่โคตรจะยากครับไอ้ด่านเนี่ยแม่งโคตรยากอ่ะ ดูดิได้แค่หนึ่งดาวเองสู้กับยามาโมโตะ นี่ครับนี่หลักฐาน
俺は山ほどの人を守り
เบาเสียงหน่อยดัง <laughs> เราเราจะมารีวิวเทสึกะเทนโชขั้นสุดท้ายครับผม เทสไม่ใช่ขั้นสุดท้ายขั้นแรก <laughs> นี่มันจะเหมือนกันไหมอิจิโกะฝ่ายหนึ่งแถว ไม่รู้มันเหมือนกันเปล่า ขอดูก่อนนะ เปลี่ยนแฟชั่นสิอ่าลองมาดู skill skill ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะแต่ผมชอบนี้อะ เทสึกะเทนโชดูโคตรเท่เลย และนี่ก็คืออุนอุนคิโอราร่างที่สองของผมนะครับผมวันนี้นะเรามาอัดตอนกี่โมงเนี่ยตอนนี้สิบเอ็ดโมงตอนนี้ผมกำลังจะกินข้าวอยู่แล้วนะแต่ผมก็มาอัดนะครับ ดูพลังอิจิโกะขาวล่อไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นเก้าพันโอ้โหโหโหพลังนี่ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับผมนะถือว่าเยอะนะ อันนี้ก็ ถามว่า ไอ ดี นี้แซง ไอ ดี หลักเลยนะพลังเนี่ย ไอ ดี เนี่ยแซง ไอ ดี หลักเลยนะพลังอะ <laughs> โคตรโหดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปตบ arena กันดีกว่าเทสึกะเทนโชเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปตบไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรามาทำอะไรกันเดีย เดี๋ยวเรามารีวิวแล้วกันว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับก็เราจะมารีวิวกันนะครับเราก็ทำการจัดทีมแป๊บจัดทีมจัดทีมจัดทีม เออ นี่ ผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าอุนแค่สองดาวอย่าไปสุ่มอย่าไปสุ่มเด็ดขาดนะครับ กากมากนะครับสำหรับอุนคิโอล่านะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย หนูจะอัดคลิปอยู่ โอเคครับผมขอกินข้าวไปด้วยนะผมขอกินข้าวไปด้วยอัดเกมไปด้วยได้ไหมเนี่ย ได้ปะ โอเคเฮ้ยคุณโค้งเมื่อกี้ อันดับที่เท่าไหร่จำไม่ได้โอ้ยน่ากินจัง มาแล้วก็มากินกันนะครับ ก็เราก็จัดทีมเอาอิจิโกะเนี่ยมาใส่แทนตัวอะไรอะ คือผมเน้นอย่าไปสุ่มไอ เจ้านี่เลยผมไม่ต้องได้สุ่มนะเพราะว่ามันถ้าปั้นแค่สองดาวมัน กากนะสำหรับผมมันกากนะ กากมากอะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มาเดี๋ยวผมไปท้า dungeon แล้วกันนะ skill มันหล่อเท่มากไอตัวนี้ เอาด่าน ด่านนี้นี่กัน ด่านนี้เลยด่านนี้เลย ด่านนี้ผ่านคือยากมาก ไม่ยากหรอก แต่ก็โอ้ยโคตรร้อน อืมข้าวน่ากิน อืม เลยแหละ อุ่นไปบับฟาน่ะแล้วดูอิจิโกะดีดิแชะแชะบับอือหือ skill เปลี่ยน skill เปลี่ยน skill เปลี่ยน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมบอลปล่อย ฟาน่า ฟันไปหนึ่งที ทางด้านฝั่งศัตรูเขาคอมาครับ เฉาะหน้าไป ไปครับ โมวชิเดะ ติดบล็อกอีกแล้ว ผมเกลียดการติดบล็อก ซึ่งโหบอมหมัดสายฟ้า เซมบงไปเซมบง บานพับของเซมบง แล้วฟาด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 แล้วก็ฟาด เทนซิกะเทนโชโชบามอือหือหล่อเท่ซะจริงๆออกก่อนเดี๋ยวเปลืองพลังงานเข้าปั้นเปลืองเข้าปั้น สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกินข้าวก่อนได้ไหมทุกคน ตอนนี้โคตรหิวอ่ะ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็ อันดับที่หนึ่งก็เป็นคุณลีดนะผมเรียกคุณลีดแล้วกันไม่รู้ถูกเปล่านะ คนเนี้ยเขาเหมือนจะชื่นชอบนอยโทล่ามากเลยนะปั้นนอยโทล่าล่อไปกี่ดาวเนี่ยหกดาวโอ้โห พี่แกปั้นนอยโทล่าโคตรสุดอะดูดิมีอุปกรณ์ให้ด้วย นี่ถ้าเป็นสายฟรีปั้นสุดขนาดนี้ก็โหดแล้วนะ แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยสำหรับผมอะ เนี่ย คุณลีดเรา ไม่ได้ไต่อันดับครับผมอืมประมาณนั้นดูดิ ไม่มีคุณลีดสักครั้งสงสัยคุณลีดน่าจะตกอันดับไปแล้วมั้งมั้งนะไม่รู้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายบายโอ้โอ้ยกดไม่ติดเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเจอกดคลิปแป๊บ บาย